จ้าจ้าจ้า
โอ้โหยังไงล่ะเนี่ย แม่
ไอ้
โอ้โห
ไอ้คนข้างหลังบอกแหกสิ
ยืดกว่าพี่ใช้คำว่ายืดยืดยางดีกว่า อ่ะแหกมันแปลกๆนะมันดูแบบบิวบิว ไหนนะอยู่ไหนนะ
อยู่วี่
อ่า ขอบพระคุณครับบินเลย อ่ากระพือปีกด้วย
เออ
ไม่ต้องร้องเพลงหรอกวันนี้
ทำไม
ให้กระพือทั้งชั่วโมงเลยตายแล้วเอาละ
ก็เอาอย่างนี้สิเราก็ร้องไปด้วยแล้วเราก็กระพือไปด้วย
กระพือไปด้วย สุดความสามารถที่จะทำได้ครับผม ขอบคุณครับ จดหมายจะทำไม่ต้องร้องพูดพูดนะเดี๋ยวพูดให้ฟังนะแม่นะ จำไม่ได้เลยที่ จำจำได้จำแม่ได้ ใส่แว่นเหมือนไรอันเลยนะเขาบอกคนใส่แว่นหน้าตาดี ความรักเข้าตา เบาหวานขึ้นตา อ้าวเอาแล้วไง อ้าวร้องเพลงต่อดีกว่านะฮะกับวันนี้สวยกว่าเมื่อวานนะครับ